ธรรมทั้งหมด มีอยู่ในร่างกายของ คนสัตว์สิ่งของ ธรรมเป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด เป็นต้นแบบ ให้ธาตุ รวมกันเป็นเครื่องจักร หยาบ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมเป็นเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นบารมีทั้ง30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมอยู่ในแต่ละหน่วย ของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีมากในตำแหน่งศูนย์กลาง แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของศูนย์กลางแกนกลาง ร่างกาย ของคน ที่เป็นศูนย์กลาง แกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกาย เป็นตำแหน่งศูนย์กลางกาย ฐานที่7ของกาย ของคน ตำแหน่งศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกาย ของสิ่งของ เป็นตำแหน่งศูนย์กลาง ร่างกายของสิ่งของ ตำแหน่งศูนย์กลาง แกนกลางเส้นทางสายกลาง ของสัตว์ เป็นตำแหน่งศูนย์กลาง ร่างกายของสัตว์ ด้านนอก ศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ มีธรรม กิเลสซึ่งเป็นความหมายของธรรม ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นธรรม ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ไม่เป็นความรักบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา ไม่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส รวบรวมรักษา กิเลส ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเกิดเป็นธรรมกิเลส ให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุ ที่มีชีวิต เป็นยังอยู่ ไปตาม ธรรมกิเลส ทำให้ธาตุ ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ไม่รวมกันอยู่อย่างสุขสงบร่มเย็น อยู่อย่างแตกแยก ปั่นป่วน ไม่ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ธาตุวิปริต ผิดปกติไม่สงบไม่ร่มเย็น เร่าร้อน ด้วยธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ธรรม กิเลส ทำให้ธาตุปรวนแปร ธาตุวิปริต ที่ทำให้ธาตุในร่างกายของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่รวมกันเป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่รวมกันเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำให้ลักษณะมหาบุรุษเกิดเป็นคน ทำให้คน เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทำให้คน เกิดเป็น เปรตทำให้คนเกิดเป็นอสุรกายทำให้คนเกิดเป็นสัตว์นรก ทำให้คน เกิดเป็นสัตว์โลกัน ทำให้คน ไม่เป็นคน เป็นอมนุษย์ อมนุษย์หมายถึง ไม่ใช่มนุษย์ เป็นสภาพที่ มนุษย์ ถูกกิเลส ทำให้ เกิดเป็น สัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์โลกัน อมนุษย์ ที่รวม กันอยู่ อยู่กันอย่างไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อฐานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส ธาตุในร่างกาย ของท่อฐานธรรมบารมี30ทัศนี้แปรปรวน ทำให้สภาพของท่อฐานธรรมบารมี30ทัศนี้ เสื่อมสลายหายไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้เกิดแก่เจ็บตาย อยู่กัน ด้วยโลภโกรธหลงไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรมกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน เป็นศัตรูคู่อาฆาต กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ เป็นไปตามการบังคับบิดเบือนของกิเลส ไม่ให้รู้ว่า สภาพผิดปกติ เกิดขึ้นจากธรรมกิเลส ที่เข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ให้คนสัตว์สิ่งของตายจาก ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ที่ตายจากธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นด้วยธรรมกิเลส สภาพร่างกาย ที่ ธาตุแปรปรวน ไม่สุขสงบไม่ร่มเย็น ที่เกิดเป็นภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยธรรมชาติ ภัยพิบัติ ทอดทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรนี้ ไม่สงบไม่ร่มเย็น รวมกันอยู่ เป็นสงครามทำลายล้าง ร่างกายท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรนี้ มีกิเลสเข้าแทนพื้นที่ ของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในสภาพทุกข์ระทมสมสาร กิเลสบังคับหลอกลวงให้ยอมรับ ว่าเป็นปกติ ยอมรับว่าปกติของชีวิตเป็นยังอยู่ มีกิเลส อยู่ในร่างกาย เป็นปกติ เพื่อไม่ให้ปรับปรุงแก้ไข ให้ยอมเป็นทาสรับใช้กิเลส ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส ไม่ปรับปรุง ไม่พัฒนา ให้อยู่อย่างปกติสุข ให้ชีวิต เป็นยังอยู่ กลับไหล กิเลส สร้างให้เป็น ไสยศาสตร์ ไสยเวทคุณไสย เป็นเดรัจฉานวิชา เพื่อไม่ให้เป็นมนุษย์ ให้เป็นสัตว์เดรัจฉานให้เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรก ให้เป็นสัตว์โลกัน ไม่ให้ดำรงอยู่เป็นปกติของมนุษย์ ไม่ให้มนุษย์ รวบรวม รักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อปรับปรุงพัฒนาให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ให้มนุษย์ สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์โลกัน รวบรวมรักษากิเลสไว้ในตัว ให้ร่างกายเสื่อมสลายหายไปจากนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิด ซากคนสัตว์สิ่งของ ที่มีกิเลสอยู่มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ มีธาตุที่กิเลสควบคุมบังคับได้มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าไปเป็นองค์ประกอบของร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เพื่อการรวบรวมรักษากิเลสรวบรวมธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก เพื่อบังคับให้เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้เกิดเป็นอบายภูมิ ที่ภพภูมิเป็น ร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่กิเลสบังคับหลอกลวงให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส เป็นอบายภูมิ ให้กิเลสเดินทางไหลเวียน เชื่อมโยง ทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่ในอำนาจของกิเลส เป็นวัฏฏะสงสาร ที่กิเลสบังคับหลอกลวงว่า ไม่สามารถรู้ จุดเริ่มต้น ไม่สามารถรู้เบื้องปลาย ไม่สามารถ รู้เห็นแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส ยอมรับใช้กิเลส บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง จากธรรมทุกธรรมจากแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ประชุมรวมธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรม ที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตาม แผนผังสำเร็จ เวลา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุประกอบกัน อยู่อย่างสงบร่มเย็น ให้เป็นร่างกายของลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ประจำพื้นที่ ในทุกจักรวาลเพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นการแยกธรรมแยกธาตุประกอบธรรมประกอบธาตุ ตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของ พึ่งพาอาศัยตัวเองพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน พึ่งพาอาศัย เคารพ เลื่อมใสศรัทธา บูชา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางที่พึ่งที่ระลึก พึ่งพาอาศัยตัวเอง ดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเอง บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ไหลเวียน เดินทาง ไปตามทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปตามร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ เป็นพื้นที่ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤตอุปสรรคปัญหา ที่เป็น แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่อยู่ในโครงสร้างกทม.ขอ.ที่ทำให้เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวงให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้เกิดการรวบรวมรักษากิเลสไว้ในร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ รวบรวมธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก ไว้ในร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ที่ทำให้เกิดเป็น ภัย จากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลสเป็นภัยพิบัติ เกิดสงครามทำลายล้าง ทำลาย อาหารที่มาจากพืชแร่ธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบขาดแคลนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีกิเลสเข้ายึดพื้นที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด เกิดขึ้นมากในจักรวาลมนุษย์ จักรวาลมนุษย์ มีขนาดที่เล็ก กว่าจักรวาลอื่นๆในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จักรวาลมนุษย์เป็นสถานที่ ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ทำให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจารย์กดกยู นำพวกเรา รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากวัตถุดิบที่เป็นธรรมทุกธรรมธาตุ ทุกธาตุจากทุกนิพพานให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้ธาตุทั้งหมดเกิดเป็นธาตุตาม อำนาจกำลังของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบสิกาจารย์ขนนกยูง นำให้พวกเราอดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยเคารพบูชา นึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาทั้งหมด ให้เป็นการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดการสร้างชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรมีปกติทานศีลสมาธิ มีอาหารเป็นพืชแร่ธาตุไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหารไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ประกอบ อาชีพที่เป็นมิจฉาอาชีพ5ลักษณะอยู่เป็นปกติ ตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ